สวัสดีทุกคนครับ ผมปั้นนะ ปรินทรสุนทรวาทะนะครับ วันนี้มาเหมือนเดิมอัดคลิปเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ วันนี้ไม่ได้มาอัดเรื่องเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้มาข่าวไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่มีเรื่องสำคัญจะมาพูดจะมาประกาศนะครับ เกี่ยวกับ New Project ของผม Football Station นะครับ มาในวันแม่แห่งชาติเลย 12 สิงหาคม ก็ก่อนอื่นเลยก็ รักแม่นะครับ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันแม่ แต่สำหรับผมเอง วันแม่คือมีทุกวัน นะครับ ถ้าไม่มีแม่ ผมก็ไม่ได้มาอยู่จุดนี้ ผมพูดเลย เดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าผมอัดคลิปวันแม่อยู่เนี่ย เที่ยงคืนเนี่ยนะครับ ดูนี่ เที่ยงคืน 10 นาทีเนี่ย 12 August เนี่ย เห็นไหม นะครับ ปรับ เนี่ย นะครับ วันแม่แห่งชาตินะ มาพูดถึงโปรเจกต์ใหม่พอดีนะครับ โปรเจกต์ Up to Me นะครับ live score หมดไม่สนทีมไหน <laughs> ยกเว้น Leicester City ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Up to Me นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า Up to you นะมันแปลว่าแล้วแต่คุณ Up to me ก็คือแล้วแต่ผมไง ผมจะมาวันไหน จะไลฟ์คู่ไหน ทุกท่านก็รอติดตาม นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมการันตีรับประกันได้ ผมจะไม่ให้มันไปกระทบกับคอนเทนต์เลสเตอร์ในช่องนี้ Football Station ผมแฟนเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็มีแฟนเลสเตอร์มาติดตามผม พวกคุณคือ priority หลักของผมอยู่แล้วเลสเตอร์คือ priority หลัก เรื่องเลสเตอร์คือที่หนึ่งนะครับ อันนี้มันแค่เป็นโปรเจกต์ที่มันสนอง need ผมแล้วกัน ผมอยากทำคือปกติเนี่ย ถ้าไม่ได้ดูเลสเตอร์หรือว่าแบบ วันไหนที่เลสเตอร์ไม่ได้เตะหรืออะไร ผมก็ไปดูทีมอื่นๆนี่แหละ ชอบดู ทีมอื่นๆนะครับ ผมก็เลยว่า เอ้ย เดี๋ยวเราลองมา live score ดีไหม และพูดตรงๆนะ ผมซื้อแพ็กเกจทั้งของยูฟ่ายูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือแม้กระทั่งพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมก็อยากดูคู่อื่นแล้วก็มา live score คู่อื่นๆที่ไม่ใช่เลสเตอร์บ้าง นะครับ แล้วบางทีผมรู้สึกว่าผมว่างเกินอ่ะ พูดตรงๆเลย แม้ว่าบางทีจะมีธุระอะไรนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ว่าง แล้วเวลาว่างของผมทำอะไร ดูฟุตบอลไงครับ แล้วพอดูฟุตบอลแล้วไงต่อทุกคน ดูผมก็อยากมาไลฟ์ด้วย มันก็ได้พัฒนาทักษะการพูดของผม ได้พัฒนาการพากย์ฟุตบอลของผม แต่สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะเตือนทุกคนนะ อย่าเอาสาระอะไรในรายการนี้ในโปรเจกต์ใหม่ของผม มันเป็นรายการที่ผมสร้างมาเพื่อความสนุกของผมล้วนๆ เพื่อความ happy ของผม นะครับ อย่าเอาสาระอะไรนะ ถ้าจะติดตามผมหรืออะไรเนี่ย เกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้พอนะครับ เพราะว่าทีมอื่นๆ ผมเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปอะไรมากนะครับ แค่แบบบางทีเราดูทีมอื่นเรา live score ถามว่ามีการตามข่าวตาม เรื่องอะไรไหมมี แต่สุดท้ายแล้วการเจาะลึกอะไรเนี่ย ตัวผมเองก็ไม่ได้ไปเจาะลึกทีมอื่นๆเหมือนกับเลสเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับโปรเจกต์นี้ อย่างที่ผมพูดไป ผมสร้างขึ้นมาผมอยากให้มีอะไรใหม่ๆที่มันแตกต่างจากเดิม ในช่อง นอกจากคอนเทนต์เลสเตอร์ที่ผมทำเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันเนี่ยทั้งไลฟ์ทั้งทำคลิปหรืออะไรเนี่ยอยากจะมีแบบ ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้แล้วกัน แต่ เงื่อนไขหลักๆเลยนะที่ผมจะมา live score คู่อื่นเนี่ย 1ต้องไม่กระทบกับคอนเทนต์เลสเตอร์และวันไหนที่เลสเตอร์ซิตี้มีแข่ง จะไม่เกิด รายการ Up to Me Live Score ขึ้นมา 2 วันไหนที่ผมเหนื่อย ผมไม่พร้อมหรือติดธุระผมก็จะไม่มาเหมือนกันตามคอนเซ็ปต์ แล้วแต่ผม ไม่ได้แล้วแต่แฟนๆครับอันนี้แล้วแต่ผม แต่จริงๆนะ ก็อยากให้ทุกท่าน support อยู่ดี <laughs> แต่ว่าแล้วแต่ผมแล้วกัน ว่าผมจะ มาวันไหนเวลาไหนคู่ไหนและจะเชียร์ใครก็รอดูแล้วกัน แต่หลักๆที่ผมเนี่ยในภาพเนี่ยก็มีทั้งพรีเมียร์ลีกบอลไทยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรป้าลีกอะไรก็ว่ากันไป นะครับอ่ะนี่ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่อยากจะลองสุดท้าย ถึงยังไงก็ตามมันจะเป็นยังไงต่อจากนี้แต่ผมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ Let's start Let's make it happen ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ